อันนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสามเซตนะคะมีเซรั่มครีมกลางวันแล้วก็ครีมกลางคืนนะคะอันนี้ก็เป็นของแถมนะคะแล้วก็นี่นะคะทุกคนให้ทุกคนไปจุดธูปนะคะอ่าใครถูกหวยนะคะก็มารีวิวให้หน่อยนะคะ เซตนี้นะคะห้าร้อยบาทปลายทางนะคะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้ก็จะออเดอร์เยอะหน่อยนะคะอันนี้ก็นี่ค่ะก็จะมีครีมกลางคืนครีมกลางคืนตัวนี้นะคะสีเหลืองนะคะสี่กระปุกแล้วก็ครีมกลางวันสามกระปุกนะคะอ่ะตัวนี้นะคะในราคาเออหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะคะปลายทางนะคะทุกคนปลายทางก็ส่งฟรีนะคะนี่อ่ะน้องก็จะแถมตัวเคราตินเนาะกันแดดแล้วก็นี่ค่ะเอาไปจุดเลขนะคะใครใครถูกเลขนะคะก็มารีวิวให้หน่อยนะ ถ้าใช้ไม่จริงนะคะจะบอกเลยว่าลูกค้าจะไม่สั่งแบบเยอะอย่างนี้แน่นอนนะคะทุกคนสั่งเยอะมาก จริงๆอยากจะไลฟ์สดนะแต่ไม่มีเวลาเลยอัดคลิปไปก่อนแล้วกัน อ่าต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าใหม่นะคะครีมกลางคืนหนึ่งกระปุกนะคะปลายทางสองร้อยบาทนะคะแม่ค้าก็จะแถมน้ำหอมไปให้นะคะทุกคนแล้วก็นี่นะคะเลขนำโชคนะคะนี่ใครคอหวยนะคะก็จุดเลยจ้ารวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าใหม่เปิดใจก็จะลองหนึ่งกระปุกก่อนแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็กลับมาสั่งอีกทีนี้คือแบบเซ็ตเยอะมากเลยอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะครีมกลางคืนสองนะคะอันนี้ใส่ธูปลงไปยังอ่าต่อไปก็นี่ค่ะธูปค่ะ รวยๆจ้ารวยๆจ้า การันตีใช้ดีเห็นผลแน่นอนนะคะไม่ว่าใครจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำแดงนะคะใช้ตัวไหนไม่เห็นผลใช้ตัวไหนนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงกับที่นี่แน่นอนนะคะทุกคนอ่าลืมน้องลืมใส่ธูปนะคะโอเค ร้านน้องนะคะจัดส่งให้ทุกวันเลยค่ะคุณลูกค้าไม่มีดองของแน่นอนค่ะอันนี้ก็ต่อไปนะคะจะเป็นเลยานะคะสองกล่องนะคะอ่าน้องก็แถมน้ำหอมไปให้นะคะเอานี่ค่ะธูปค่ะ สายมูนะคะเอาไว้จุดนะคะ ถ้าไม่ทันงวดนี้ก็งวดหน้านะคะคุณลูกค้างวดหน้ายังมีหวังค่ะ อ่าต่อไปนี่ก็ลูกค้าใหม่เหมือนกันนะคะครีมกลางคืนหนึ่งกระปุกนะคะปลายทางนะคะ ร้านน้องนะคะมีของแถมให้หมดเลยค่ะ ของแถมนี้ตามออเดอร์นะคะตามจำนวนนะคะตามยอดสั่งซื้อนะคะเพราะว่าให้กำไรแม่ค้าหน่อยนะคะลูกค้าแอดก็แพงนะคะ อันนี้ตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยครีม พี เค นะคะลูกค้าบอกแล้วเห็นไหมคะนี่แบบลูกค้าสั่งทีนี้สิบกระปุกเลยนะคะทุกคนอ่าอันนี้ก็มีของแถมเรียบร้อยนะคะแล้วก็น้องก็แถมตัวมาร์กหน้าให้ไปอีกนะคะ อย่าลืมจุดธูปกันนะทุกคน ใครถูกหวยก็แบ่งแม่ค้าหน่อยนะคะ นี่ต่อไปอันนี้ก็ลูกค้าใหม่เหมือนกันช่วงนี้ลูกค้าใหม่ก็มาเรื่อยๆเลยเอาน้องลืมโอเค ต่อไปอันนี้เซตนี้ขายดีมากๆเลยทุกคนนี่ครีมกลางคืนสองกระปุกนะคะ โอเค อันนี้รีวิวแบบ จะๆเลยนะคะทุกคน ไม่ค่อยมีเวลาแบบว่ามาแบบอวดออเดอร์เลยอะก็เลยแบบอยากอวดบ้างนะคะว่าขายได้ทุกวันนะคะแต่ งานรัดตัวค่ะ ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาหลังไมค์ได้เลยนะทุกคน อันนี้คืออัดคลิปแบบ เรียวๆนะคะ นี่นะคะ ที่แม่ค้าอยากอัดคลิปไม่ใช่อะไรนะ แพ็คของให้ลูกค้าผิดบ่อยมาก เราลูกค้าเขาก็รอของนานเนาะเขาก็แบบ อยากใช้ อ่ะครีมกลางคืนสองนะคะ โอ้เกือบลืมเกือบลืม อันนี้อันนี้สามเซตนะคะห้าร้อยบาทค่ะ อ่ะนี่นะคะ นี่ ปลายทางห้าร้อยบาท เป็นไงนะ อันนี้ก็ ออเดอร์ใหญ่นะคะ อ่าออเดอร์ใหญ่ออเดอร์ใหญ่นะคะตัวนี้ก็จะมีเซรั่มสามนะคะกันแดดสองแล้วก็ครีมกลางคืนสองนะคะนี่ อันนี้ออเดอร์โอนนะคะเนี่ย เห็นไหมบอกว่าถ้าใช้ไม่ดีจริงนะไม่มีสั่งเยอะขนาดนี้ค่ะลูกค้า อันนี้ก็กลางคืนสองนะคะ หนึ่งสอง อันนี้ก็เซตนี้นะคะกลางคืนกับกลางวันนะคะ โอเคถูกต้อง ต่อไปนี้ก็กลางคืนสองนะคะ อันนี้ก็กลางคืนกับกลางวันนะคะโอเคกลางคืนกลางวัน อันนี้ก็ลูกค้าใหม่นะคะกลางคืนหนึ่ง อ่าออเดอร์วันนี้ก็หมดแค่นี้นะคะทุกคนก็แตงโมก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่กลับมาอุดหนุนแตงโมนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ